กันหน่อยแข่งกันหน่อย โอ้โหจะออกตัวก่อนละ สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กรอบนี้จะเป็นงานของ tomica นี่ครับทุกคนครับเป็นรถเหล็กในเซตของ The Fast and the Furious ครับตัวนี้นะดีม tomica หมายเลข148นะโอ้โหคันนี้ก็คือ Toyota Supra นะหรือว่ารถของ Brian O'Connor นะหรือว่านักแสดงพอล วอลเกอร์ผู้ล่วงลับนั่นเองนะซุปราสีส้มเปิดประทุนโคตรแจ่มเลยครับตัวนี้เป็นงานของ tomica ใครสนใจไปหาได้นะตามห้างสรรพสินค้าหรือจะไปซื้อตามกลุ่มขายรถเหล็กนะก็ราคาจะอยู่ประมาณ 300-400 บาทแล้วครับโอ้มาดูข้างในครับทุกคนโอ้ยสีส้มอย่างสวยดูสิครับ ถอยออกจากซองสิงๆโอ้โหเขามีกระดาษมาด้วย นะนี่ครับแกะพร้อมกันเลยนะ <laughs> นะครับโคตรสวยครับทุกคนโอ้โหดูสีดูสีโคตรแจ่มเลย ดู นี่ตัวรถเป็นสีส้มนะ โอ้ไฟหน้าแบบพลาสติกด้วยนะโลโก้โตโยต้านะลายนี่เหมือนในหนังเลยทีเดียวนะ นะครับนี่ครับดูใต้ท้องรถ Made in เวียดนามนะ tomica นะ นะนี่ครับด้านหน้านี่ โอ้เหมือนรถจริงนะเหมือนในหนังเลยแหละ นี่ครับกระจังหน้าโอ้โหนี่มีลายเหมือนกันด้วยนะ รถเปิดประทุนครับดูลายด้านข้างครับทุกคน โอ้โคตรแจ่มเลยนี่ล้อก็ล้อ tomica นะใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนได้นะนี่ครับเปิดประทุนซะด้วยนะ นี่ครับแล้วก็มีสปอยเลอร์สีขาวนะเหมือนเดะเลยครับไฟท้ายออกสีเงินเงินนะครับ สวยใช้ได้ครับทุกคนนี่โอ้โห นี่มี2ที่นั่งนะนี่ตรงนี้มองเห็นเครื่องยนต์ซะด้วยนะ <laughs> โคตรแจ่มเลยครับ ใครชอบนี่ไปจัดกันได้เลยครับคันนี้ดูแล้วโคตรสวยเลยครับนะ เห็นในออนไลน์ก็มีขายนะครับนะทั้ง Shopee Lazada มีขายนะครับนะลองไปหาดูนี่ครับแจ่มแจ่มมา เดี๋ยวลองวิ่งวิ่งดูหน่อยนะ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้นะระบบโช้คอัพของ tomica เขาก็ดีใช้ได้ครับทุกคนโอ้โห มาประชันกับ เนี่ยกับดอมหน่อยนะนี่ดอมนี่ไบรอันนะโอ้โหนี่งานฮอตวิวนะนี่ล้อยางอันนี้งาน tomica นะ นี่เอามาเทียบกันโอ้โหมาตีคู่กันจะแข่งกันได้ไหมเนี่ย อย่างแจ่มเลยครับทุกคนครับ อย่างแจ่มกันเลยครับซุปราส้มนะ The Fast and the Furious นะของไบรอันโอ้โหอย่างแจ่มครับไปหาจัดกันได้ตามช่องทางที่ถนัดเลยนะครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอามาแข่งกันหน่อยแข่งกันหน่อยแข่งกันหน่อย โอ้โหจะออกตัวก่อนแล้ว ไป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 